ครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ วันนี้เราอยู่กับ chiwcan channel วันนี้ผมจะมาเล่นเกม mini world นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นออนไลน์กัน โอเค ผมจะเล่นมา จนไฟครับ แมปไหนน่าสนใจ เอาแมปนี้ก็ได้ นะเอาโหลดไปโหลด โหลด เยี่ยมมาก โหลด เดี๋ยวอะไรนะ โอเค กระตุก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  ต้องกดอะไรได้บ้าง ยังผมพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ เอาตัดไม้ ตัดไม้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  ทีละต้นทีละต้นทีละต้น ที่ปุ่มหน้าเบื่อไปหน่อย กดหินดีกว่าหินอยู่ไหนหิน ไม่ใช่นี่มันไม้ เออดีกว่า เราไม่ได้ตีเองนะ รถใครมาเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับรถส่งของ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิป สักเท่าไหร่ ไม่ใช่งานยุ่งครับ แบบว่าบางครั้งอุ๊ยกับดักไม่ใช่กับดัก ว่าเสียงมันดังเลย เสียงมันดังอ่ะ มันไม่เหมาะกับคลิปอ่ะ มันเหมาะสำหรับการทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ตกลงจะไปทำอะไรเนี่ย <laughs> ดูสิ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เอาบักบักบัก เอาบัก ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ขอ กับเมนูหลัก เมื่อกี้บักมากอย่างบักอย่างแรงอ่ะ ต่อสู้ด้วย ต่อสู้อะไรดีอะ ต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้ อันนี้ ผมไม่รู้นะว่า แบบเขาเป็นไงผมกดมั่ว กดมั่ว กดมั่วโอเค ทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อน ใจเย็นใจเย็นเอา ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็ เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ อย่ามาสู้กับพี่ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง เซียนครับ เซียนเซียน เซียน ผมเป็นเซียนนะครับ มันไล่ออกจากบัญชี เอ๊ะตายสิ มันรู้บัญชีดำมาแล้ว รัว ดีสไวเวอร์หนึ่งบล็อก ไม่ใช่แปลว่าเล่นปุ๊บ ตกปั๊บโอเค อย่าปวดหัวอย่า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  เอา เฮ้ย โอ้จะเกมแล้ว โอ้ยสกายบล็อกสกายบล็อกไม่ต้องใจเลย นี่ก็ได้ โอ้ อันนี้แปลกๆนะ วอเตอร์ การ์ตูนแคท การ์ตูนแคท ทำอะไรอะเอา ธรรมดาหันคอนะ ก็ทำอะไรแป๊บนี่ ไอ้นี่ไง แอบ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  ฟึ้ง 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 อะแฮม อะแฮม โอ้ย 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 ติด ติด บั๊ก ติดบั๊ก ใช้อีก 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 ใช้นี้ป่ะ นี้ป่ะ โอ้โห รับเหรอ อะไร รับ นี่แน่ เอาบล็อก บล็อก บล็อก เอาบล็อก อ๋อ ไม่ใช่บล็อก บล็อก บล็อก เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ออกแมป ออกแมป แมปไหนวะ ไม่ค้างสักแมป ไม่ดิ แมปไหนที่จะไม่ค้าง โอ้ย ดูสิ เอาไปเล่นมั่ง โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปสั้นไปหน่อยต้องขออภัยหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อาจจะมีวิดีโออีกคลิปหนึ่ง มีเรื่องที่แจ้งมานิดหนึ่ง ไอ้ไมน์คราฟต์ เอาชีวิตรอดใต้โลกไม่มีอีกแล้ว ก็ลบไมน์คราฟต์ทิ้ง ปึ้ง ปึ้ง ถูก โอเค สำหรับคลิปนี้ บาย บาย